สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อยากเล่าเขย่าขวัญกับผมแอดมินทีนะครับ ผมเคยนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่อยากลองดี ท้าทายสิ่งลี้ลับมาก็หลายเรื่องนะครับ เรื่องนี้เองก็เช่นกัน ซึ่งเรื่องราวนี้ก็คงคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่ามันมีการหักมุมที่น่าสนใจ อุทาหรณ์ของเรื่องที่สอนเราว่า จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีและวิญญาณอีกมากมาย ลองไปรับฟังพร้อมกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ลองของในบ้านร้าง ขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์ ghost story th dot com นะครับ กับเรื่องราวสุดหลอนที่ผมได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ขอใช้นามสมมุติผู้เล่าว่าชื่อคุณแบงค์นะครับสำหรับเรื่องนี้ คุณแบงค์เล่าว่าประสบการณ์แปลกๆที่ได้เจอมากับตัวเองในช่วงวัยรุ่นนั้น เหตุการณ์นี้มันถูกย้อนกลับไปในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ความบันเทิงของพวกของคุณแบงค์ในยามค่ำคืน ณ เวลานั้นก็คือ การจับกลุ่มนั่งฟังเรื่องผีๆ และกิจกรรมที่จะพลาดไม่ได้ตอนนั้นก็คือ การออกไปลองล่าท้าผีตามบ้านร้าง หรือยังสถานที่ต่างๆ ที่ล่ำลือกันว่ามีผีดุจริงๆ ในสมัยนั้นสถานที่ดังๆ ที่เป็นระดับตำนาน ก็มีบ้านร้างในซอยวัชรพล บ้านร้างในซอยรามคำแหง หรือโรงงานปากกา ที่เขาว่าเฮี้ยนๆมากๆในยุคนั้น สถานที่ที่คุณแบงค์กล่าวมาทั้งหมด คุณแบงค์บอกว่าไม่เคยไปเลยสักที่หนึ่งครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปี สี่สิบ คุณแบงค์เพิ่งจบม.ต้น กำลังจะเข้าเรียนปวช ซึ่งยังเด็กมากๆ กับการที่จะออกไปไหนมาไหนในตอนกลางคืนแบบนั้น แต่มันก็ไม่มีอะไรครับ ที่จะมาหยุดความอยากรู้อยากเห็น อยากที่จะได้ไปลองเจอกับประสบการณ์ลี้ลับของคุณแบงค์ได้ ในช่วงเวลานั้น ในหมู่บ้านที่คุณแบงค์พักอาศัยอยู่ มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง เคยเกิดเหตุคดีฆาตกรรม หญิงสาวภายในบ้าน โดนคนร้ายที่เป็นเซลล์ขายของ เข้าไปแนะนำสินค้าภายในบ้าน และได้ลงมือฆ่า โดยการใช้มีดปาดไปที่คอ เธอนอนเสียชีวิตอยู่บนบ้าน ตรงโซฟา กลางห้องรับแขก เหตุการณ์ผ่านไปเพียงสามวัน ก็เริ่มมีคนพบศพของเธอ จากการเหตุการณ์นี้มันจึงทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านร้างไปโดยปริยาย หลังจากนั้นก็มักจะมีเรื่องเล่าถึงความเฮี้ยนของหญิงสาวเจ้าของบ้าน มีเสียงล่ำลือของคนที่อยู่ในซอยนั้นว่า มักจะพบเห็นดวงวิญญาณของหญิงสาวเจ้าของบ้าน ยังคงเดินวนเวียนอยู่ภายในบ้านร้างหลังนั้น และที่เป็นเรื่องเขย่าขวัญที่สุด ก็เป็นเรื่องที่ว่า หญิงสาวเจ้าของบ้านหลังนั้น ตอนเธอมีชีวิตอยู่ ปกติแล้วเธอจะต้องออกไปทำงานในตอนกลางคืน เธอมักจะออกมาเรียกใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ แต่หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว พวกวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถในช่วงกลางคืน ก็มักจะได้เห็นผู้หญิง มายืนรอเรียกรถอยู่หน้าปากซอยหน้าบ้านของเธอ และถ้าวินคันไหนไม่รู้ เผลอไปรับเธอขึ้นมา พอขับรถออกไปจากบริเวณนั้น และได้หันกลับไปมองที่ใบหน้าของเธอ ก็จะเจอกับใบหน้าที่บวมอืด เน่าเฟะ บริเวณลำคอจะมีแต่เลือดไหลออกมา เหมือนกับสภาพตอนที่เธอเสียชีวิต และนั่นจึงทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านร้างในตำนานของหมู่บ้านของคุณแบงค์ และบ้านหลังนี้แหละครับ ก็เป็นเป้าหมายเดียวที่คุณแบงค์กับพวกเพื่อนๆ อยากที่จะเข้าไปลองพิสูจน์กันดูสักครั้ง ตอนนั้นคุณแบงค์จำได้ว่าเป็นช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน คุณแบงค์ได้ลองชักชวนพวกเพื่อนๆในกลุ่ม ให้ไปล่าท้าผีกันที่บ้านหลังนั้นในตอนเที่ยงคืน ก็มีหลายคนครับที่อยากไปลองอยู่เหมือนกัน แต่พอถึงเวลานัดกันจริงๆ ก็มีแค่ออสกับไบรท์และก็คุณแบงค์ครับรวมกันเป็นสามคน ทั้งสามคนได้มารวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านร้างหลังนี้ ในตอนนั้นบรรยากาศมันมืดและก็น่ากลัว บริเวณบ้านหลังอื่นภายในซอยนั้นปิดไฟบ้านกันหมดแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีแค่บ้านหลังข้างๆ หลังขวามือของบ้านร้าง ที่ยังพอเห็นมีคนเงาคนเดินไปมาอยู่ภายในบ้าน พวกคุณแบงค์สามคนครับ ปีนกำแพงรั้วข้ามเข้าไป กำลังจะเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้าน คุณแบงค์บอกว่าตอนนั้นยอมรับตามตรงว่า ในตอนนั้นเนี่ยบรรยากาศมันวังเวง เงียบเชียบ และน่ากลัวกว่าที่คิดไว้จริงๆ คุณแบงค์บอกว่าตอนนั้นเริ่มมีอาการกลัวที่จะเข้าไปภายในบ้าน แต่ยังคงเก็บอาการเอาไว้อยู่ครับ แต่คนที่เก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่นั่นคือออส ซึ่งจู่ๆมันก็ชวนทุกคนกลับซะอย่างนั้น แต่ทว่าในสถานการณ์แบบนี้ เราก็มักจะมีเพื่อนที่กล้า บ้าบิน ไม่กลัวอะไรกับเรื่องพวกนี้ อย่างไบรท์ใช่ไหมครับ มันจะกลัวอะไรไว้ออส มาถึงตรงนี้แล้วอีกแค่ไม่กี่ก้าวเนี่ยฮะ เข้าไปเหอะ จะถึงในบ้านแล้วเนี่ย ไบรท์เป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องพวกนี้ครับ และชอบท้าทายกับสิ่งเหล่านี้ซะด้วยซ้ำ อาจเนื่องด้วยศาสนาที่มันไม่ได้นับถือ ไม่ได้สอนให้กลัวกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นได้ ทั้งสามคนเปิดประตูเข้าไปภายในบ้าน มันมืดมาก เป้าหมายที่ทุกคนจะไปก็คือ จุดที่พบศพในห้องรับแขก ในระหว่างทางที่เดินไปนั้น คุณแบงค์ได้ลองใช้ไฟฉายส่องดูสภาพภายในบ้าน มันก็ไม่ได้ดูเหมือนถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นานเท่าไหร่นัก ข้าวของเครื่องใช้อาจจะมีวางทิ้งเอาไว้ละเกะละกะบ้าง แต่สภาพก็ไม่ได้เก่ามากแต่อย่างใด พวกคุณแบงค์ก็ได้เดินมาถึงห้องรับแขกที่อยู่ตรงกลางบ้าน ภายในห้องนี้ยังมีพวกเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะข้าวของเครื่องใช้ก็พอมีหลงเหลืออยู่ให้เห็นอยู่บ้าง แต่ห้องนี้กลับมีกลิ่นเหม็นอับ เหม็นสาบเอามากๆ ทุกคนครับได้ลองจุดธูปขึ้นมาหนึ่งดอก เรียกเชิญวิญญาณของหญิงสาวเจ้าของบ้านให้ออกมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้พบเห็นหรือเจออะไรกับสิ่งลี้ลับแต่อย่างใด ออสชวนทุกคนกลับ แต่ไบร์ทนั้นดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก ยังคงพูดท้าทาย และยังอยากจะลองของต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วนคุณแบงค์กับออสนั้นคิดว่าตอนเนี้ยสมควรแก่เวลาแล้วที่จะกลับบ้าน คุณแบงค์ครับหันหลังกลับ เตรียมพร้อมที่จะเดินออกจากห้อง จู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังโครม ซึ่งคุณแบงค์รีบหันไปมองครับ เป็นเสียงที่ไบร์ทครับ ถีบโซฟาตัวหนึ่งภายในห้อง คว่ำลงไปกับพื้น และใช้เท้าถีบโซฟาตัวนั้น พร้อมกับพูดท้าทายไปอีกว่า ออกมาดิวะ แน่จริงออกมา นอนตายบนโซฟาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย พอเหอะไอ้ไบร์ทกลับกันเถอะ เริ่มเสียงดังแล้ว เด็กข้างบ้านเขาออกมาด่ากันหรอก หลังจากที่คุณแบงค์พูดจบ และกำลังจะเดินออกจากห้องมา มันเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ วิ่งออกมาจากโซฟาที่ไบร์ทนั้นถีบเข้าไป มันไต่ขึ้นมาที่ขาของทุกคน ออสนั้นตกใจวิ่งแหกปากร้องตะโกนออกไปเป็นคนแรก ส่วนไบร์ทพูดว่า เฮ้ย แมลง แมลงสาบนี่หว่า แล้วก็วิ่งผ่านหน้าคุณแบงค์ไป คุณแบงค์วิ่งออกมาคนสุดท้าย ทุกคนครับวิ่งออกมาหยุดกันอยู่ตรงรั้วประตูบ้าน กำลังจะปีนออกนอกบ้าน แต่ก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า
มาทำอะไรกันเนี่ย
เสียงที่ว่านั้นดังมาจากกำแพงรั้วบ้านข้างหลังขวามือครับ พวกคุณแบงค์หยุดและหันไปมอง มีคนกำลังยืนมองพวกคุณแบงค์อยู่ในความมืด คุณแบงค์ได้แต่บ่นกับไบรท์ว่า เป็นไงล่ะ เสียงดังคนข้างบ้านเขาออกมาด่าแล้วเนี่ย
นี่พวกน้อง มาทำอะไรกันที่บ้านร้างหลังนี้เนี่ยฮะ ดึกดึกดึกดื่นแบบนี้มันอันตรายรู้ไหม
เอ่อ ครับครับ ขอโทษด้วยครับพี่ ไป ไปแล้วครับ กลับแล้วครับ พวกคุณแบงค์รีบปีนกำแพงรั้วออกจากบ้านกัน ก่อนที่จะปีนออกไปนั้น คุณแบงค์หันกลับไปมองคนที่ยืนอยู่รั้วบ้านข้างๆ ดูๆไปแล้ว เจ้าของเสียงนั้นน่าจะเป็นพี่ผู้หญิงอายุไม่มากเท่าไหร่นัก คุณแบงค์มองใบหน้าได้ไม่ชัดเจนนัก แต่จำได้ว่าพี่เขาสวมผ้าพันคอสีแดง ก่อนที่พี่เขาจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน พี่เขายังพูดออกไปอีกว่า
และอย่าเข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้อีกนะ ดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ย บ้านหลังเนี้ยมันอันตราย
ทุกคนประสานเสียงตอบครับออกไป ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านใคร บ้านมัน ในวันต่อมา พวกคุณแบงก์ก็ได้ไปนั่งกินขนมที่ร้านขายของชำภายในหมู่บ้าน ทั้งสามคนได้คุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เมื่อคืนนี้ได้ไปทำอะไรกันมาให้กับเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มได้ฟังกัน กิฟ ลูกสาวเจ้าของร้านขายของชำเดินผ่านมา ได้ยินที่พวกคุณแบงค์ได้คุยกันก็ถามว่า
นี่พวกมึงอ่ะไปบ้านร้างหลังที่เขาถูกปาดคอกันมาเหรอ
เออ พวกกูไปกันมาอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรอย่างที่เขาพูดกันเลย ไบร์ทตอบกลับไปแบบนั้น
เดี๋ยวนะ และตอนที่พวกแกเข้าไปกันเนี่ย ไอตอนที่หันหน้าเข้าตัวบ้าน บ้านร้างที่เข้าน่ะอยู่ซ้ายมือหรือขวามือ
อืม ถ้าจำไม่ผิด น่าจะซ้ายมือนะ ทำไมเหรอ คุณแบงค์ตอบกลับไป
แล้วมันจะไปเจออะไรได้ยังไงล่ะ ไอ้บ้านร้างที่เขาฆ่าปาดคอกันน่ะอยู่หลังขวามือพวกมึงเข้าบ้านร้างผิดหลังแล้วโง่กันจริงนะพวกมึงเนี่ย
เฮ้ย อย่ามาอำกันนะไอ้กิฟ บ้านหลังขวามือมีคนอยู่ ก็เมื่อคืนเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขายังออกมายืนบ่นพวกกูอยู่เลย
เฮ้ยมันจะมีคนอยู่ได้ยังไงบ้านเนี้ยมันร้างมาตั้งสามปีกว่าแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าพวกมึงไม่เชื่อนะเดี๋ยวกูตอนไปส่งน้ำบ้านลุงเนี่ยในซอยนั้นพวกมึงไปดูกับกูเลยปะ
ทุกคนขี่จักรยานตามกิฟไปที่ซอยนั้นอีกครั้ง โดยที่ก็ยังงงครับ ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่กิฟบอก ทั้งสี่คนมาหยุดอยู่ที่กลางซอยนั้น บ้านร้างหลังที่ทั้งสามคนได้เข้าไป
อ่ะดูนะในซอยเนี้ยมีบ้านร้างอยู่สองหลังติดกันเห็นไหม และดูสภาพบ้านหลังขวามือที่พวกแกไม่ได้เข้าไปสิ สภาพแบบเนี้ยมันจะมีคนอยู่ได้ยังไงใช่ไหม
ทั้งสามคนได้แต่ยืนนิ่งๆ ไม่มีคำพูดอะไรออกมา เพราะบ้านร้างในตำนานที่ทั้งสามคนไม่ได้เข้าไป ในตอนนี้มันทรุดโทรมอย่างมาก ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด สภาพบ้านไม่น่ามีใครพักอาศัยอยู่ได้จริงๆ
และที่แบงค์บอกว่าเห็นผู้หญิงเนี่ยมายืนบ่นน่ะ ใช่คนที่สวมผ้าพันคอสีแดงใช่ไหม <laughs> บอกเลยพวกมึงอ่ะได้เจอสมใจกันแล้วล่ะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ทั้งสามคนไม่กล้าที่จะเฉียดผ่านเข้าไปใกล้ซอยนี้อีกเลย ตลอดในช่วงปิดเทอม พอถึงช่วงเปิดเทอม ทุกคนนะครับได้แยกกันไปเรียน ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้กลับมาพบเจอกันเท่าไหร่ จนมีวันหนึ่ง คุณแบงค์มีโอกาสได้ไปนั่งเล่นที่ร้านขายของชำบ้านกิฟอีกครั้ง คุณแบงค์ก็นั่งพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนนานๆเจอกันที ได้ถามถึงคราวคราวเพื่อคนอื่นบ้างแต่เรื่องที่คุณแบงค์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เออแบงค์ เนี่ยรู้ยังว่าไอ้ไบร์ทเนี่ยมันตายแล้วนะ
เฮ้ย บ้า มันเป็นอะไรตายวะกิฟ
เฮ้ย รถคว่ำมาสิ แต่ก่อนมันตายเนี่ย เหมือนมีลางร้ายเลยนะเว้ย
ละลางร้ายยังไงอะ
ก็ก่อนที่มันจะตายอะนะ มันน่ะรถล้ม ขาหักไปข้างหนึ่ง พอขาใกล้จะหายดีเนี่ย น้องมันก็พาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำแผล ก็รถล้มอีก ขามันก็หักซ้ำไปอีกข้างหนึ่ง พอขามันหายดีทั้งสองข้าง มันก็ไปซิ่งมอเตอร์ไซค์ท่าไหนก็ไม่รู้ แหกโค้งรถคว่ำตายอีก โอ้ย คนอะไรมันจะซวยได้ขนาดนั้น
คุณแบงค์ได้ยินแบบนั้นก็นิ่งไปเลยครับ ยิ่งได้ยินเรื่องที่กิฟเล่า ที่ขาของไบร์ทหักอาจจะไม่ใช่เพราะความซวย หรือเป็นเพราะว่าไบร์ทนั้นมันไปถีบโซฟาตัวนั้น และแถมพูดจาท้าทายหรือเปล่า เลยเป็นอาถรรพ์ แต่ทว่าวันนั้นพวกของคุณแบงค์ก็เข้าบ้านร้างกันผิดหลังนี่ มันก็ไม่น่าจะมีอาทงอาถรรพ์อะไรตามมาทำร้ายได้ มันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาในใจครับ
อ๋อแล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมไอ้บ้านร้างหลังที่พวกมึงเข้าไปตอนแรกอ่ะมันถึงได้ร้าง
อ๋อเออทำไมวะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะถามอยู่เนี่ย
อืมเท่าที่กูเคยฟังมานะคือก่อนที่มันจะร้างเนี่ยมันมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งมาเช่าอยู่เว้ยแล้วอยู่ๆก็หายกันไปทั้งคู่เลย หายไปประมาณสามสี่เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันก็เลยร้าง ทีนี้เว้ยหลังจากที่บ้านเนี่ยมันร้างไปใช่ป่ะมันก็มีไอ้พวกลองของเนี่ยแล้วมันดันเข้าบ้านผิดหลังแบบพวกมึงเลยพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยรู้ป่ะแกมันเจออะไร มันไปเจอเศษชิ้นส่วนคนถูกหั่นเป็นชิ้นๆเว้ยมึง โอ้ยอยู่กลางห้องรับแขกเลย ก็เลยไปแจ้งตำรวจถึงได้รู้เว้ยว่าที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ผัวมันเนี่ยฆ่าหันศพเมียตัวเอง แล้วมึงรู้ไหมว่ามันเอาชิ้นส่วนเนี่ยไปซ่อนไว้ไหน มันเอาไปไว้ในโซฟาห้องรับแขกเว้ยมึง กูพูดแล้วกูขนลุกอะเห็นว่ามีโซฟาตัวนึงเนี่ยมันล้มลงมาและชิ้นส่วนของศพก็เลยกระเด็นออกมากระจายอยู่ในห้องรับแขกนั่นแหละเออ
พอคุณแบงค์ได้ฟังครับ ก็รู้เลยฮะว่าที่ไบร์ทนั้นเกิดอุบัติเหตุและมีผลต่อขาทั้งสองข้างนั้น มันมาจากโซฟาตัวนี้แน่นอน
เออว่าแต่ พวกมึงเข้าไปเนี่ยมึงไม่เจอชิ้นส่วนอะไรกันบ้างเหรอวะ
คุณแบงค์ไม่ตอบอะไรครับ ได้แต่นิ่งและก็ไม่ได้เล่าให้กิฟฟังว่าโซฟาตัวนั้นมันล้มลงมาได้ยังไง แต่เรื่องสามีภรรยาที่ได้ฟังจากกิฟเล่ามา ทำให้คุณแบงค์รู้ครับว่าสิ่งลี้ลับน่ากลัวที่คุณแบงค์พยายามค้นหาภายในบ้านร้างนั้น มันไม่ได้น่ากลัวเลยครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือจิตใจอันโหดร้ายของคนเรานี่เอง เรื่องนี้ก็จบเท่านี้ครับ ก็ต้องสรุปเลยครับว่าเรื่องนี้นะฮะ ผีผู้หญิงที่โดนปาดคอเนี่ย ยังไม่น่ากลัวเลยครับ เท่ากับบ้านหลังนั้น ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังนะครับ ลองย้อนกลับไปฟังที่ อ่า ผู้หญิงใส่ผ้าพันคอเขาบอกว่าบ้านนี้มันอันตราย ผมเชื่อว่าผีผู้หญิงที่มาเตือนน่ะเขามาเตือนครับ ใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าในบ้านหลังที่พวกคุณแบงค์เข้าไปเนี่ย น่าจะเป็นผีที่ดุ และโหดกว่าซึ่งถึงได้เอาอ่าชีวิตของคุณไบรท์ไปได้ เรื่องราวทั้งหมดนะฮะมันก็ปฏิปต่อได้ลงตัวพอดี เอาละครับอย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะฮะหากคุณผู้ฟังคนไหนนะครับมีเรื่องราวสยองขวัญทางที่เกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้างนะครับอยากมาถ่ายทอดหรือมาเล่ากับผมหรือให้ผมมาเล่าให้ก็ได้ครับในรายการอยากเล่าเขย่าขวัญนี้ก็สามารถส่งเรื่องราวของท่านนะครับมาที่เพจ Facebook นะฮะอยากเล่าเขย่าขวัญ ดีลิตี้มีพาหลอนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวของท่านคัดออกมาถ้าเรื่องราวของท่านน่ากลัวจริงๆแน่นอนฮะว่าเรื่องของคุณจะได้ถูกนำมาเล่าในอยากเล่าเขย่าขวัญแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ